สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ โอ้โหวันนี้ลุงมนได้รับโทรศัพท์มานะครับ โทรศัพท์ด่วนๆเลย ลุงมนช่วยไปทำภารกิจเร่งด่วนอะไรสักอย่างให้หน่อยนะครับ โอ้โห ภารกิจของลุงมนที่ได้รับผิดชอบแต่ละครั้งนี่นะครับ ส่วนมากจะอลังการงานสร้างมากเลยนะ โห จับพลัดจับผลูเนี่ยเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ มาแล้วครับนี่ แดดร้อนมากนะครับโอ้โหแดดนี่สุดยอดพระพระเดชพระคุณแดด เดี๋ยวเราจะไปบ้านยายจำลองนะครับ พอดีมี เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับ ได้มอบหมายให้ลุงเอาเงินมาให้จำลองนะครับยายจำลองนะครับ อ่า ไม่รู้แกจะอยู่บ้านหรือเปล่านี่ไม่ได้นัดหมายแกเลยนะครับ แกจะอยู่บ้านไหมเอ่ย ไม่ได้นัดหมายด้วยนะครับ ผ่านบ้านตาชาญมาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับนี่ เลี้ยวเข้ามาเลย ข้างหน้านี่จะเป็นบ้านน้องชมพู่นะครับเห็นไหมป้ายไปเริ่มอยู่ รู้อยู่บ้านหรือเปล่า มอไซค์ก็ไม่เห็น ลงเหยียบอะไร โอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่น้องครับเดี๋ยวไปดูกัน ตอไม้เป็นเริ่มเลยลุงมนไม่เห็น โอ้โห ตายตายตายรถ โอ้โห ตอไม้นะครับดีเฉียดไปนิดนึงนะครับโอ้โหไม่งั้นเรื่องใหญ่เลยนะครับ โอเคแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปหายายลองกัน รู้เลยยายลองอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ ฮะ อ้าว มาทีไรอาบน้ำทุกทีนะครับยายลองนี่ โอ้ กี่ต่อไม้ไหม ต่อไม้ บ่เห็น ดีอยู่มันขามไปได้ เอางั้นเดี๋ยวไปใส่เสื้อนะเดี๋ยว เดี๋ยวเรางั้นเรามอบอ่า ให้ตาถาก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ไหนอาบน้ำที่ไหนนี่บ่
น้องสามไปแล้ว จากอะไรลงลงไหล
บ่
เข้าไปหน้าบ้านเพื่อน
ไหน
เอานี่บนหรือหน้าบ้าน
ในบ้านคนละไป
โอ้ยเชื่อแล้วก็นุ่งปีนอนเนาะ
อืม แม่ต่อไม่น้อยแม่บ่เห็นแม่ ดีอยู่มัน
โอ้ยแม่น
ครับนี่นะครับก็ลุงก็ได้เข้ามาถึงแล้วครับ จากอ่าหลานซันเนาะ หลานซัน
หลาน หลานซันซัน
เออหลานซันซันบอก นี่นะครับมอบเงินมาหนึ่งพันบาทนะครับให้แบ่งกันสองคนนะครับ
อ่า
ตากับยายนะครับผม
อืม
ก็ฝากมาตั้งแต่วันที่สิบหกแหละ ผมนึกว่าผมสิได้ขึ้นมา ผมก็เลยเอ้ยวันวันที่สอง
ได้รับแล้วนะหลานซันซัน
อ่ะ
บอกไปเลยลาวแห่งปื้มมันปื้มลาวน่ะ
ตาได้รับแล้วนะขอบคุณมากมาก
บ้า ครับผม
ถ้ามีโอมาถ้ามีโอกาสมาก็จะได้ขอกอดด้วย
อืม <laughs>
<laughs>
เจ็ดขวบ
แต่ บ้า
แกน่ารักมาก
อืม
ที่ไลฟ์นี่ ถ้าแกเข้ามาแล้วแกไม่ค่อยยอมบอกไปไหนหรอกแกจะเม้มอยู่ที่นั่นแหละ
เหรอ อืม
นานกว่าจะ กว่าจะได้ออก
เจ้าบ่ค่อยมาบ่
ผมว่าจะขึ้นมาวันนั้นอ่ะเพราะว่าผมผมยังไม่ไปไหนแต่ วันนั้นน่ะเมื่อยเมื่อยหลาย
ขอขอบคุณมากๆนะ
เมื่อยก็เลยนอน
หนูขอให้หนู
เมืองเลยพุ่นว่าเจ้าอยู่เมืองเลย
สุขภาพของแข็งแรง
ฮะ
เจ้าอยู่จังหวัดเลยพุ่น
นะ ขอให้โชคดี
ก็อยู่เมืองเลยแต่ว่าอยู่นี่แหละอยู่สกลก็ลงไปเอาเลขแล้วก็ขึ้นมา
โอ
สกลน่ะอ้ยู่สิเลยสิไปหา
อยู่หน้าวัดพระธาตุ
โอ้วัดพระ
โอ
วัดพระธาตุ
้
วัดพระธาตุเชิงชุม
เชิงชุม
โอ้หน้าวัดเลยบ่
หน้าวัดเลย
เช่าอยู่หั่นบ่
ครับ
โอเคเข้าใจแล้ว
ให้เจริญเจริญทั้งครอบครัวทั้งแม่ทั้งอะไรนะ
ครับ
ให้อยู่ดีมีสุข
ครับผมแกแกอยู่ประเทศอย่างเฮะ
ประเทศอ่า
ผมก็ลืมถามแก
มาเลเซียหรืออินโดนีเซียสองประเทศนี่แหละแต่ว่าจำไม่ได้
ครับครับ
มา
แน่นอน
ไล่แต่ละเทือกอะมาไล่ทุกครั้งก็มามาเบิดมือ
อืมเขา เออเขามาเป็นกำลังใจ
เออ
มาเบิดมือไปหาเห็ดก็ไปนำ
มาเม้มมาอะไรให้
อืม นี่นะครับก็เลย อ่าที่จริงผมก็คอยอยู่นั่นแหละคอยคอยอยู่แต่พอดีคือมันร้อนเนาะมันร้อนผมก็เลยไม่อยากให้ยายออกไปมันร้อน
แมน
ร้อนจริงๆนะข้างนอกอะร้อนแล้วก็เงียบ
โอ้ยเบิ่งแน่นี่
นี่ก็ร้อนอยู่นานไม่ได้
นี่ก็ร้อน มันติดฝา
อันเขาน่ะเขาจะไปอยู่นู่นยายนะอยู่นี่แต่ถ้าว่าติดปิดผ้าแล้วมันจะไม่ร้อนคอยเบิ่ง
อืม มันมัน
ติดฝ้าแล้วถ้าเปิดกระจกได้หมดแล้วก็
ไม่ต้องเปิดเปิดทำไม
ได้ มันจะลมถ่ายเทเข้า
เปิดแล้วตัวเองจะขยันรูดเหรอ เนาะ
รูด
ติดยังก่อน
ขยัน
อืมค่อยบ่เชื่อ
ติดยังก่อน
กระจกกระจกติดฝ้าติดอะไรแล้ว
ลุงมน คนอันนี้นะว่าวนะค่อยมีเชื่อฮอนเม็ดเงินยังยังเฮีย โอ้ยลูดลูดเล
บ่เฮ็ดเงินเหียบ่
ย
เคยที่เคย
เออ
เฮียตั้ง
หาย
หลายบ่
สามสี่พัน
เคยหาย
เออ เอาไว้ในกระเป๋านี่บ่
เคยหา
ทีละสองพันทีละสองพันฝ่าย
เอาจกจกเข้าจกออกนี่บ่
ปอ
อยู่ในกระเป๋า
เอาไว้ในกระเป๋าแล้วก็ไว้ในรถ
ครั้งนึงนะเอาไว้ในกระเป๋าแล้วพลาดแล้วบางทีก็ไว้ในมอเตอร์ไซค์
เอาไว้ในมอเตอร์ไซค์แล้วคนอื่นยืมไปเขาสิบ่เปิดเบิ่งบ่ซะ
อืม โอ้เขาก็เปิดเบิ่งแล้วเนาะ
บางทีก็ปะกุญแจไว้
เออแต่ว่ามัน เออ
ไม่ได้อยู่กับตัว
เราไปหาเห็ดได้หลายอยู่บ่
ได้อยู่
บ่ จะไป
แต่ว่าขายไปหมดแล้วเนาะ
เวลาจะว่าขายเบิดแล้ว
โอ้ขายโอ้บ่ไว้กินนะบ่
มื้อนี้ขาย ว่านในกินว่านนี่
ขายเบิดได้หกร้อยมัน
แล้วก็
เอาเดี๋ยว อวยพรให้หลานสันๆอีกรอบหนึ่ง
อ้าวขออวยพรให้หลานซันๆและทั้งครอบครัวของซันๆนะมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน รวยรวยปังปังๆเด้อ
คิดคิดอะไรก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะหลาน
อืม
ทำกิจการอะไรก็ ขอให้เฮงขอให้ร่ำให้รวยปังๆครับ
ให้มาหายายกับตาไวๆว่าไหม
อ่า อย่าอย่าให้มีอีหยังมา
ตาก็คิดถึงนะ
เฮ็ดให้สะดุดเนาะ
ตากับยายก็คิดถึงคิดว่าเหมือนลูกเหมือนหลานตากับยาย
ครับ ครับผม
เพิ่นน่ะร้านชันๆร้านชันๆร้านชันๆอยู่หั่นละนี่
เออหลานสั้นๆนะ เอ
นี่นี่นี่
อ
คันไลฟ์สดที่ใดร้านชันๆนะร้านชันๆนะ
บางทีก็พูดลูกพูดหลาน
เอาโชว์โชว์โชว์ถ่ายรูปหน่อย
เราก็หลงไปเรื่อยๆ
เอาหัวลงบ่เบิ่งนะนี่
เออ
นี่เอา
มาจับทั้งสองคน หนึ่งสอง โอเค ก็ เอฟ ซี นะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับไม่ว่าจะ เอฟ ซี จากใครก็ก็แล้วแต่นะครับ
เออลุงมน
ครับ
อ่ามีคนเขาเขาว่ายายว่ามีคนส่งเงินมาให้ยายจะให้มันไปทำไมมันไปกินเหล้ากินเบียร์ยายไม่เคยเอา ไม่เคยเอาอันบัญชีให้ เอฟ ซี คนไหนเลย เออชายใหญ่จริง
เหรอ เออเขา
แล้วมันไปพูดได้ยังไง
เออช่างเขาพูดก็แล้วไปของเขาก็คือ
มันไม่เป็นความจริงยายก็ไม่อยากให้พูดนี่แหละ
เออนั่นแหละ ก็คือที่ที่ให้ก็มีแต่ เอฟ ซี ก็มีแต่ เอฟ ซี ที่ที่รักๆกันนั่นแหละ
ให้มาก็จอกจอกแจ๊กแจ๊กแบบนี้ให้มาแบบว่าไม่ได้เปิดบัญช
อืม คีรับก็ส่วนมากก็จะฝากมาคนนู้นคนนี้มา
เออ เออทีละพันสองพัน
ครับ
ถ้าถ้าเขาฝากมาอย่างนี้เราเอา
แบบนี้
ครับ
ได้ที่ว่า เข้าบัญชีเราอะไรเราไม่ได้เปิดบัญชีที่ไม่ให้เงิน
ไม่เคยไม่เคยเอาบัญชีให้ใคร
ครับครับ
คนอื่นไหลเข้ามาบัญชีเราเพราะว่าเราก็เราก็
อ่า เรื่องจริงอันนี้นะ ให้ให้ชายใหญ่แก้ข่าว
เราก็ save save ตัวเอง
ให้ในเด้อ
ครับครับครับ
กันกันไว้
อืมแล้วเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์ยายก็ไม่ได้กินเหล้ากินแต่เบียร์
เพราะมัน
เบียร์ก็เป็นบางครั้งไม่ได้กินทุกวัน
มันก็อย่างนี้แหละมันจะเป็นประเด็นจะอะไรเราก็ save save
ใครจะเอาเงินมา กินซื้อกินเบียร์ทุกวัน หืม
โอเคนะครับผม
ให้แล้วก็ฝากชายใหญ่ด้วยนะ เวลา ชายใหญ่ไลฟ์สดน่ะฝากให้ เอฟ ซี ชายใหญ่ไปเป็นกำลังใจให้พี่ติ๋วเพราะว่าคนนั้นน่ะถล่มพี่ติ๋วจนร้องไห้ พี่ติ๋วไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
เหรอ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้เอฟซีทุกคนมีความสุขนะครับ
ฝากบอกเลย
ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนเด้อ โชคดีและสวัสดีครับ